ดีมคิด ฝากเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยการกดไลค์ กดติดตามด้วยครับ
ไป จ่ายตังค์ด้วยการสแกนมือนะคะหยิบขนมแล้วก็สแกนมือ วินเอามือไปให้พี่เขาสแกนไป นี่สแกนมือค่ะ เป็นการจ่ายเงินแล้วก็เดี๋ยวไปจ่ายเงินตรงทางออก ตรงนี้เป็นจุดนั่งพักนะคะนั่งพักซื้อน้ำมีที่ซื้อน้ำซื้อขนมนะคะ ที่นั่งเยอะมากนะคะ แล้วก็ไม่ใกล้กันจนเกินไป วินจะกินอะไรวันนี้
ช่วยครับ
ช็อกโกแลตแล้วนี่ช็อกโกแลตอะไรครับ
ช่วยมา
มีอะไรมีตัวอะไรบ้างเนี่ยวิน
ปะ ปลามาเจ้าหอย ปู
อุ้ยปลาดาวหอยแล้วก็กุ้งใช่ไหม
ใช่
วินลองกินดูกินตัวไหนก่อน กินปลาดาวก่อนเลยเหรอเฮ้ย ตัวอะไรเนี่ยตัวอะไรตัวอะไรไหนขอดูก่อน
ปลาปลา
ปลา
น้ำ
อร่อยไหม อร่อย มาขอกินหอยหน่อยได้ไหม
จะ
ขอบคุณครับ อร่อยจริงๆวิน ตอนนี้นะคะพักเบรกกินอมยิ้มแบบกินน้ำวินขอดูอมยิ้มหน่อย อร่อยไหมครับ กินน้ำด้วย เสียพลังงานใช่ไหมสดชื่นไหมครับ สดชื่นเนาะ โอเค เดี๋ยวเราไปลุยกันต่อโอเคไหม
ฝากเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยการกดไลค์ กดติดตามด้วยครับ